ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล มาหรือยัง สัญญาณมาหรือยัง มาแล้ว สวัสดีค่ะ นักเทรดทองคำทั่วโลกนะคะ กลับมาพบกันจอยอีกแล้วนะคะ ในวันนี้วันที่ 25 ธันวาคม วันคริสต์มาส กับธีมคริสต์มาสแบบนี้นะคะเอ็นจอยสวยไหมทุกคน <laughs> สวยไหมคะ สวยคอมเมนต์ชมว่าสวยนะคะ ไม่สวยก็พิมพ์แค่สอเสือวอแหวนยอยักษ์พอแค่เนี้ยรู้กันเนาะสำหรับวันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์กราฟทองคำกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยทองคำเมื่อ week ที่แล้วก่อนที่จะปิดคริสต์มาสเนี่ยพี่ทองทำอะไรบ้างแล้ว week หน้านะคะ หลังจากเปิดคริสต์มาสมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วแนวโน้มจะเป็นแบบไหนจะมีมุมมองแบบไหนเราจะมาดูกันในไลฟ์นี้เนาะแต่ก่อนอื่นขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงก่อนว่าชัดไหม <laughs> เพราะว่าคราวที่แล้วเป็นไงไลฟ์จบเป็นไงเสียงไม่มีจ้าเสียงไม่มีโอเคได้ไหมเสียงชัดไหม <laughs> มิ้นเสียงชัดไหมลูก เสียงได้ไหมคะ เสียงภาพโอเคปะ
โอเค
เสียงภาพโอเคเราก็จะไปกันเลยเพราะว่าเราเขียนจากครั้งที่แล้วแล้วนะโอเคเดี๋ยวขึ้นกราฟก่อน วันนี้ธีมคริสต์มาสนะคะสวยไหมแดงเดือดเลยนะแดงเดือดเลย โอเคเดี๋ยวแชร์กราฟขึ้นนะคะ เห็นกราฟกันหรือเปล่าทุกคน เสียงได้ภาพได้เราไปกันเลยเนาะ เห็นกราฟกันไหมเอ่ย กราฟทองคำนะทุกๆ ครั้งที่เราวิเคราะห์กราฟกันเราจะเริ่มจาก time frame month ก่อนนะคะว่า time frame month เนี่ยทำพฤติกรรมอะไรแต่ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย time frame month ยังไม่ปิดแท่งนะเราก็วิเคราะห์กราฟ time frame month ในเดือนพฤศจิกายนก่อนได้เลยเนาะว่าพฤศจิกายนเนี่ยพี่ทองทำแบบไหนนะคะแล้วส่งผลให้ ทองคำในเดือนธันวาคมเป็นแบบไหนนะทีนี้เรามาดูกราฟกันนะอันนี้คือกราฟมันนะทุกคน กราฟมันเดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหมคะเห็นกันเนาะกราฟมันเรามาดู time frame โทษเรามาดูเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยใน ที่อาจารย์ชี้เนี่ยเห็นไหม เป็นแท่งสีเขียวแท่งสีเขียวก็คือมีแรง buy ค่อนข้างเยอะแต่ว่าดูเขาหางไส้นะหางไส้เขาทำลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเรียนกับเอนจอยก็จะรู้นะว่าเฮ้ยแท่งเทียนเดือนพฤศจิกายนใน time frame month เนี่ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างนะพอพฤศจิกายนปิดปุ๊บนะคะก็มีแรง buy เนี่ยดันราคาขึ้นไปถึงแนวต้านข้างบนเลยที่ 2143 เลยนะพอแรง buy เนี่ยดันราคาขึ้นไป 2143 ก็มีแรง sell ทุบราคากลับลงมานะคะจนปิด week ที่แล้วก่อนวันคริสต์มาสนะคะอยู่ที่ 2053 นั่นเองนะแต่ว่าใน time frame month เนี่ยในเดือนธันวาคมยังไม่ปิดแท่งนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยเดือนธันวาคมเนี่ยใน time frame month เนี่ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างนะแต่ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนาะเพราะนี่ก็คริสต์มาสแล้วนะคะก็รอดูว่าเฮ้ย time frame month ในเดือนธันวาคมเนี่ยจะปิดแท่งเป็นแบบไหนแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์กลับกันว่าเฮ้ย เดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีมุมมองแบบไหนได้บ้างนั่นเองนะเรามาดู time frame week กันบ้างนะคะ time frame week ทำอะไรนะ week ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วที่จอยวิเคราะห์กราฟไปบอกว่า week ก่อนหน้านะคะเขาปิดเป็นแท่งเขียวก็จริงแต่ว่ามีหางไส้ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างแบบนี้เลยแล้วบวกกับว่าเนื้อเทียนถึงจะปิดเป็นสีเขียวก็จริงนะแต่ว่าเนื้อเทียนเนี่ยเขาค่อนข้างน้อยแรง buy ก็ค่อยๆเริ่มหมดแล้วแต่ week ถัดไปนะ week ที่แล้วที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะปิดเป็นแท่งสีเขียวแบบนี้แล้วก็มีหางไส้นะขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะถ้าใครเรียนกับ Enjoy ก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราควรที่จะ follow อะไรเนื่องจาก time frame week บอกแล้วนะคะซึ่งใน time frame month กับ week เนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะถ้าเราตี trend line นะคะก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ในลักษณะแบบนี้นะมุมมองของ time frame week กับ month เนี่ยก็คือจะรอ buy แต่ว่าการ buy ของใน 2 time frame นี้เราต้อง buy ให้ได้เปรียบตลาดมากที่สุดโดยการที่จะย่อย time frame ลงไปเข้า buy ใน time frame เล็กๆนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เทรด time frame ใหญ่ไม่ได้เทรด time frame month ไม่ได้เทรด time frame week เนี่ยเราสามารถเป็น day trade เทรดใน time frame เล็กๆก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้า buy หรือหน้า sell เนาะทีนี้เรามาดู time frame day บ้างเนาะ time frame day ทำอะไรtime frame day สังเกตนะทุกคน week ที่แล้วอ่ะจะเป็นแท่ง เล็กมากเนื้อเทียนเนี่ยเนื้อเทียนจะปิดเป็นแท่งเล็กนะคะ อันนี้1แท่ง1วันนะเนื้อเทียนจะปิดเป็นแท่งเล็กๆเนื่องจากอะไรเนื่องจาก week ที่แล้วเนี่ยเป็น week ก่อนวันหยุดยาวนะคะก็คือช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาจะหยุดยาวกันเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็อังคารจะเปิดอีกทีประมาณวันพุธนะคะวันพุธที่27ธันวาคมบวกกับว่าช่วงปลายเดือนของทุกๆปีเนี่ยนักเทรดทองคำทั่วโลกเนี่ยเขาก็เริ่มปิด position กันแล้วนะคะเริ่มที่จะพักผ่อนแล้วนะคะคริสต์มาสเขาจะเดินทางไปรวมครอบครัวรวมญาติกับครอบครัวของแต่ละนักเทรดนะมันก็เลยทำให้ volume เนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะพอ volume ค่อนข้างน้อยเนี่ย ถามว่าเทรดเนี่ยมันก็เทรดได้แต่ว่าเราก็ต้องย่อย time frame เล็กๆเข้าไปเทรดดูนะคะว่าเฮ้ย time frame เล็กเนี่ยมีจุดเข้าอะไรหรือเปล่านะแต่เมื่อวันศุกร์นะที่เขาปิดนะคะศุกร์ที่ผ่านมาที่พี่ทองปิดเนื่องจากว่าหางไส้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวต้านนะเป็นแนวต้าน day ด้วยจริงๆมันเป็นแนวต้าน week ด้วยนะเนี่ยให้ดูนี่ แนวต้าน week ติดแนวต้าน week ตรงนี้นะคะติดแนวต้าน week ที่ 2074 นะก็เลยมีแรง sell เนี่ยทุบราคาลงมานะคะพอมาดู time frame day ก็เป็นแนวต้านเดียวกันเหมือนกันนะคะ time frame day กับ time frame week นะแนวต้านที่ 2074 นะคะก็เลยทำให้วันศุกร์เนี่ยทำ high อยู่ที่ 2070 เนาะ 2070 ก็เลยมีแรง sell เนี่ยทุบราคาลงมานั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยใน week day month เนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมแล้วใน day นะคะใน day เป็นเทรนอะไรใน day นะ <laughs> รอเรือนะ เดี๋ยวครูภาษาไทยมาคอมเมนต์อีกอ่ะใน time frame day นะก็เป็นเทรนขาขึ้นเช่นเดียวกัน ถามว่าทำไมเป็นเทรนขาขึ้นเนื่องจากว่าเขาทำ low ที่สูงขึ้นแล้วทำ high ที่สูงขึ้นถึงแม้ว่า high ตรงนี้เนี่ยดูนี่นะ ถึงแม้ว่า high ตรงนี้นะคะจะเป็น high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าเนี่ยเล็กน้อย ก็เป็นเทรนขาขึ้นเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่า low ก็สูงขึ้นถูกปะแล้วก็confirm ว่า high สูงขึ้น แต่ว่าราคาเนี่ยมีการไป retest แนวต้านที่ 2074 นะคะ ก็เลยมีแรง sell ทุบกลับลงมานั่นเองเนาะทำให้ตรงจุดนี้เนี่ย time frame day บอกว่า เฮ้ย time frame day อยากขึ้นนะคะ time frame day อยากขึ้น 1 เป็นเทรนขาขึ้นแล้ว 2 ในแท่งวันศุกร์บอกว่าอยากขึ้นนะคะก็มองว่าควรเล่นหน้า buy หรือเทรดหน้า buy นะคะแต่การที่เราจะเทรดหน้า buy ได้เนื่องจากว่าแท่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดแบบมีหางไส้ทางฝั่งข้างบนเยอะนะคะพอเขาปิดแบบมีหางไส้ฝั่งข้างบนเยอะเนี่ยแสดงว่าวันจันทร์ไม่ใช่วันจันทร์สิ เปิดมาวันพุธเนาะวันที่ 27นะคะเปิดมาวันที่ 27 เนี่ย น่าจะมีแรง sell เนี่ยดันราคาลงมาก่อนนะคะ น่าจะมีแรง sell เนี่ยดันราคาลงมาก่อนแล้วถึงจะค่อยมีแรง buy ดันกลับขึ้นไปนะ เนื่องจากว่าพี่ทองใน time frame day เนี่ยปิดเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ นั่นเองเนาะแล้วก็ดูแท่งเทียนแล้วพี่ทองก็อยากแบบอยากจะขึ้นมากกว่านะไม่อยากลงแล้วอะไรเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู time frame H4 กันบ้าง H4 ทำอะไรอ่ะ H4 เห็นได้ชัดเลยนะ เห็นชัดไหม ถ้าดู overview แบบนี้เห็นชัดไหม2074 ก็เป็นแนวต้านของ H4 เช่นเดียวกันนะคะเป็นแนวต้านของ H4 เช่นเดียวกัน ซึ่งราคาเนี่ย ได้มีการขึ้นมา retest แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทำนี้เอาเป็นลูกศรดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะคะ นะราคานะคะขึ้นมา retest ที่แนวต้าน 2074 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีแรง sell ทุบราคากลับลงมานะคะจนถึงแนวรับของ S4 ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับของ S4 แล้วนะนี่ เดี๋ยวดูนะ ทุกคนดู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  แนวรับของ S4 ตรงนี้ ไม่ไปเดี๋ยวนะคะ แล้วราคาก็ลงมา retest แนวรับของ S4 ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันที่ 2050 นั่นเองนะคะ 2050 แล้วก็มีแรง buy ดีดกลับขึ้นไปนะคะ จนปิดแท่งสุดท้ายก็ยังมีแรง sell ทุบราคากลับลงมาอยู่นะคะ แล้วก็volume เนี่ยค่อนข้างหมดแล้วนะคะ ก็รอดูว่าวันพุธนะคะ วันพุธที่ 27 ธันวาคมเนี่ยจะมีแรง sell เนี่ยทุบราคาลงมาก่อนหรือเปล่า ถ้ามีแรง sell ทุบราคาลงมาก่อนนะ ก็คนที่นักเทรดท่านไหนที่จะ buy ก็มาดักรอที่แนวรับตรงนี้ได้เลย นะคะ ที่ 2045 นะ ถ้า 2045 เอาไม่อยู่ก็ 2043 หรือ 2041 ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าวันพุธที่ 7 นี้นะคะ ไม่มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับค่าเงิน USD นะ ราคาทองคำก็จะวิ่งไม่ค่อยเยอะนะคะ วิ่งไม่ค่อยเยอะก็อยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ก็สามารถเทรดได้ใน time frame เล็กๆ เพียงแต่ว่าเราต้อง คือเทคนิคของ Enjoy ที่ Enjoy สอนไปเนี่ยสามารถเทรดได้ทุก time frame นะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเทรด time frame ไหนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทรด time frame เล็กๆเนี่ยก็ต้องเก็บสั้นๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเทรด time frame ใหญ่ๆนะ H4 ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะเทรดเก็งกำไรใน gap ค่อนข้างกว้างได้นะคะ ตาม time frame นั้นๆเลยนะอ่ะโอเค เนี่ยต่อไปเรามาดูที่ time frame H1 บ้าง H1 ทำอะไรH1 ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยเนาะ เหมือนกับ H4 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูขอดู H4 แป๊บหนึ่ง H4 ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ คือตอนนี้ H4 Day 1 Week Month ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ มองหน้า buy นะ มองหน้า buy ก็คือรอจังหวะที่ราคาทองคำเนี่ยลงมาที่แนวรับแล้วค่อยหาจังหวะ buy แต่ก่อนที่จะ buy คือต้องดูแท่งเทียนก่อนว่าแท่งเทียนน่ะบอกว่าเขาจะขึ้นหรือยัง ถ้าแท่งเทียนบอกว่าเขาจะขึ้นแล้วค่อย buy นะ แต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนไม่บอกหรือว่ายังบอกว่าเป็นแรง sell อยู่เนี่ยคุณก็อย่าเพิ่ง buy นะ ไม่งั้นออเดอร์ของคุณโดนลาก และยิ่งคุณเทรดพอร์ตกองทุนด้วยนะคะ จะปล่อยให้ออเดอร์โดนลากไม่ได้เด็ดขาดนะ โอเคป่ะอ่ะทีนี้มาดู H1 นะ ทีนี้ H1 เนี่ยเขาบอกอะไร H1 เขาบอกอะไร การที่ H1 ขึ้นไปตรงนี้ก็คือเป็นการ retest แนวต้านของ time frame ใหญ่ Day 1 กับ Week แล้วก็ H4 ด้วยนะ คือ H4 Day แล้วก็ Week เนี่ยเป็นแนวต้านเดียวกันที่ 2074 นะคะ ก็คือ H1 ก็ขึ้นไป retest เช่นเดียวกัน แล้วก็มีแรง sell ทุบราคากลับลงมา แต่ว่าดูตรงนี้นะคะ H1 เนี่ยมีการเบรกแนวต้านย่อยของตัวเองเรียบร้อยแล้วทำให้ H1 เนี่ย confirm ว่าเป็นเทรนขาลง บวกกับ H1 ทำ low ต่ำลงและทำ high ต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำให้ H1 เนี่ยมองหน้า sell นะ มองหน้า sell โดยเราจะต้องรอให้ราคาเนี่ยขึ้นไปถึงแนวต้านก่อนแนวต้านไหน ถ้าใครเทรด H1 นะดูตรงนี้อ่ะแนวต้านที่ จะขึ้นไป retest ครั้งแรกเลยที่ 2060 นะคะ 2060 ตรงนี้นะ ถ้าราคาขึ้นไปบริเวณ 2060 เมื่อไหร่นะ ถ้าฟังดีๆนะคะนักเทรด ถ้าพี่ทองจาก 2053 ตรงนี้นะ ขึ้นไป retest ที่ 2060 แล้วแท่งเทียน confirm ว่า เฮ้ย ฉันจะลงแล้วนะคะ ฉันจะลงแล้วก็ค่อย sell นะ ก็ค่อย sell แต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนไม่ confirm ว่าเฮ้ยฉันจะลงก็อย่าเพิ่ง sell นะสำหรับนักเทรดที่เทรดใน time frame H1 นะคะ แล้ว bias เป็นหน้า sell นะคะ อย่าเพิ่ง sell นะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแท่งเทียน confirm ว่าเฮ้ยจะลงค่อย sell นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู M30 M30 เหมือนกับ H1 เลยนะคะ M30 เหมือน H1 เลย แต่ว่าตรงนี้ โอเค เพราะอะไรทำไม M30 เหมือน H1 ตรงนี้ก็คือ M30 เนี่ยขึ้นไป retest แนวต้านของ time frame ใหญ่เรียบร้อยแล้วที่ 2071 นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านของ H4 Day 1 แล้วก็ Week นะคะ แล้วก็มีแรง sell ทุบราคากลับลงมา แล้วก็เบรกแนวรับย่อยของ time frame M30 เหมือนกับ H1 เลยนะคะ พอเบรกมาปุ๊บ ราคาก็ขึ้นมา retest นะคะ ตรงจุดนี้ที่ราคาให้ดู ราคาขึ้นมา retest หางไส้แนวต้านหางไส้ตรงนี้ที่ 2057 นะคะ 2057 ถ้าเกิดว่ามีแรง buy เนื่องจากว่า time frame ใหญ่มีแรง buy ถูกป่ะ time frame อะไรอะ day ถูกไหมเดี๋ยวดู day ก่อน time frame day time frame week และ time frame month นะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ราคาอาจจะขึ้นไป retest ที่ 2060 ได้ ถ้านักเทรดท่านไหนนะคะ buy at หน้า sell ให้รอราคาขึ้นไป retest ที่ 2060 ก่อน เสร็จแล้วรอแท่งเทียนบอกว่า เฮ้ย ฉันจะลงแล้วค่อย sell นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเทรด buy at หน้า buy นะ ถ้านักเทรดท่านไหนนะ buy at หน้า buy รอนะคะ รอราคาลงมาที่แนวรับก่อนนะคะ ซึ่งในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ ในวันพุธที่ถึงนี้เนี่ย ถ้าดูจากแท่งเทียนของ time frame day นะ ราคาจะย่อลงมาก่อนที่แนวรับนะคะ ราคาจะย่อลงมาก่อนที่แนวรับ แล้วถึงค่อยขึ้นนะ แล้วถึงค่อยขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาปุ๊บเนี่ย เรามาดูรับแรกเลย รับแรกที่จะถึงเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ราคา 2047 นะ ถ้า 2047 เอาไม่อยู่เนี่ย ราคาจะมาที่นี่ 2043 นะ 2043 นี่นะคะ เอาอึ๊บ 2043 ถึง 2044 ตรงนี้นะ ถ้ามีข่าวที่เกี่ยวกับค่าเงิน USD เมื่อไหร่เนี่ย ราคามาถึงแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวนะคะ แล้วก็ราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบอยู่ใน range ประมาณนี้ ไม่ออกไปจากกรอบตรงนี้เลยที่เอ็นจอยตีไว้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อุ๊ปส์โอเคนะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มารับฟังข้อมูลดีๆ ในการวิเคราะห์กราฟทองคำในวันนี้นะคะ กับธีมวันคริสต์มาสวันนี้ วันนี้ก็แดงเลยนะ <laughs> แดงเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะเทรดทองคำเมื่อ week ที่แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยสนใจที่จะเรียนรู้ในการเทรดทองคำหรือมีคำถามเกี่ยวกับการเทรดทองคำหรือสินทรัพย์อื่นๆที่ใช้เทคนิคในการเทรดสามารถที่จะสอบถาม Enjoy ได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้หรือไปที่นี่ <laughs> ที่นี่ที่ Line OA @coachenjoytrade ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าแอดมินตอบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจอยตอบให้นะคะ โอเคปะเดี๋ยวปิดกราฟก่อนนะคะ ชูวู โอเคนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ในการเทรดทองคำจริงๆนะคะ อยากรู้แบบลึกอยากรู้แบบ อยากมี Enjoy คอยดูแลนะคะ คอยดูแลแล้วก็สอนอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ คุณสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ใน private coaching online นะ ซึ่งปีนี้เนี่ยรับ1ที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ เหลืออีก1ที่สุดท้ายเท่านั้นกับราคาพิเศษที่จะให้ในไลฟ์นี้ในวันคริสต์มาสนะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับวันคริสต์มาสไปเลยนะ แล้วก็เป็นที่สุดท้ายราคาโปรสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ ปีหน้าปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ ปีหน้าขึ้นจริงๆนะคะ ขึ้นจริงๆเพราะแต่จริงๆก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแหละ แต่ว่าเนื้อหา Enjoy ก็อัดไปเรื่อยๆนะคะ มีความรู้ใหม่เข้ามา Enjoy ก็อัดเข้าไปเลยโดยที่ราคาไม่ขึ้น แต่วันนี้ก็คือจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ จะเริ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาวันนี้เป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วของปีนี้แล้วเป็นราคาที่ดีที่สุด สุดท้ายจริงๆของปีนี้ ปีหน้าไม่ใช่ราคานี้แล้วนะจ๊ะ โอเคนะ โอเคนะสำหรับ private coaching online นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ซึ่งเนื้อหาในนี้เนี่ย Enjoy จะสอนทั้งหมดที่ Enjoy ใช้ในการเทรดทองคำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ mindset อารมณ์นะคะ ระบบเทรด ซึ่งระบบเทรดเนี่ยจะเป็นระบบเทรดสายจวดนะ เราจะเป็น day trade เทรดทั้งตามเทรนและสวนเทรนจะสอนทั้งหมดเลยทั้งตามเทรนและสวนเทรนคุณสามารถที่จะเลือกระบบเทรดเอาไปเทรด เลือกระบบเทรดที่ถูกจริตของคุณแล้วก็เอาไปเทรดได้ ถ้าเกิดชอบตามเทรนก็เทรดตามเทรนถ้าเกิดชอบสวนเทรนก็ไป ใช้ระบบเทรดสวนเทรนได้นะคะ แล้วก็ใน คอร์สนี้นะใน private coaching online เนี่ยก็จะเน้น สอนหน้าที่หลักของนักเทรดทองคำซึ่งหน้าที่หลักของนักเทรดทองคำเนี่ยคือการบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารความเสี่ยงของออเดอร์ของคุณ การบริหารความเสี่ยงเงินในพอร์ตของคุณ การบริหารความเสี่ยงพอร์ตของคุณก็ตามนะ ทุกอย่างนี่คุณต้องมีการบริหารความเสี่ยงทั้งหมดเลย ถ้าคุณมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีมากพอแล้วนะคะกำไรเนี่ยจะค่อยๆเข้ามาในพอร์ตของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องแบบไปวิ่งล่าหากำไรเลย แล้วในคอร์สนี้เนี่ยก็จะแถมค่อนข้างเยอะอะ จริงๆอะใน เซตชั่วโมงการเรียนของ private coaching online จริงๆ แค่ 15 ชั่วโมงนะ แต่เวลาสอนจริงเนี่ยเกินนะคะ เกินตลอด และยิ่งแบบว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยเนี่ยเจอยก็แถมให้แจกให้แถมให้แจกให้นะคะ แล้วก็คอร์สนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลยนะ กับ ถ้าใครลงเรียน private coaching online เนี่ย Enjoy จะสอนการสร้างเครื่องผลิตเงินด้วยนะคะเวลาเราเทรดทองคำได้กำไรมาเนี่ยเราจะเอาเงินกำไรจากการเทรดทองคำเนี่ยไปสร้างเครื่องผลิตเงินอะไรที่เราแบบยิ่งหายใจเงินก็ยิ่งเข้าบัญชีแบบสบายสบายง่ายๆนะคะแบบนี้ดีไหม ดีไปอีกนะคะดีไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบลงทะเบียนซะแล้วข้อดีของคอร์สนี้ก็คือ private coaching online เนี่ยคุณจะสามารถปรึกษา Enjoy ได้โดยตรงในกลุ่มลับนะคะในกลุ่มลับเลยนะถ้าเกิดว่า มีคำถามมีข้อสงสัยเรียนไปมีข้อสงสัยเนี่ยถาม Enjoy ได้โดยตรงเลย Enjoy ก็ตอบให้เลยนะคะหรืออยากจะปรึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเทรดทองคำหรือพอร์ตหรือกองทุนก็สามารถปรึกษา Enjoy ได้โดยตรงเลยไม่ผ่านแอดมินแต่อย่างใดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณยังไม่ได้ลงเรียนไม่เป็นไรเลยคุณสามารถปรึกษามาได้ที่ Line OA @coachenjoytrade ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะถ้าแอดมินตอบได้แอดมินก็จะตอบให้ก่อนเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่าแอดมินตอบไม่ได้เดี๋ยว Enjoy ตอบให้อยู่ดีเนาะโอเคปะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ Enjoy จะมีคอร์สใหม่ในเดือนหน้านะคะซึ่งเป็นคอร์สสำหรับ ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าเลยนะเป็นคอร์ส สั่งชื่อคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์นะชื่อคอร์สสั่งจิตผลิตทองคำนะคะสั่งจิตผลิตทองคำเป็นคอร์สสำหรับ คนที่มีระบบเทรดอยู่แล้วนะแต่ว่าพอเทรดไปสักระยะหนึ่งเริ่มอยู่ตัวเริ่มแบบ ไม่ค่อยได้กำไรเริ่ม cut loss นะคะจริงๆแล้วระบบเทรดของคุณอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก อาจจะมีปัญหาที่ inner หรือข้างในของคุณนั่นเองนะคุณก็มาปรับจูนข้างในด้วยคอร์สนี้นะคะชื่อคอร์สว่าสั่งจิตผลิตทองคำนะคะซึ่งราคานะคะราคา Early Bird ในวันนี้เอ็นจอยให้ราคา Early Bird แบบฟรีๆแบบดีงามเลยดีงามเลยจากราคาปกติอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ Early Bird วันนี้อยู่ที่ราคา 4,900 บาทจ้า ราคาดีงามแล้วก็ private coaching online เมื่อกี้นี้นะคะ ให้ราคาพิเศษเลยจากราคาปกติ 39,900 บาทนะให้ราคาพิเศษสุดท้ายของปี 2566 ก็คือราคา 12,222 บาทจ้า ราคาดีราคาดีงามขนาดนี้นะคะไม่รีบลงทะเบียนไม่ได้แล้วเพราะปีหน้าปรับแน่นอนจ้าปรับแน่นอนนะคะโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับฟังข้อมูลดีๆนะคะในการเทรดทองคำในวันนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเทรดทองคำทั่วโลกเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยคุณก็สามารถโกยเงินจากตลาดทองคำได้จ้าสำหรับไลฟ์นี้ใจไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ